แก้วแม่ก็บ่ได้แกะ ถ้าปกติเขาสิแกะออกเล็บมันเล็บอ่อน
แม่มันยังบ่ให้ยุ่งเลย
มันเบิ่งตั้งตาใส่ มันคือได้สีดำแล้วมัน
ก็พ่อมันสีดำแม่มาหยัง เอาเร็วเฮ้ย
มันจะโยลุก ยังลุกบ่ได้
โอ้ยย่านตายดีบ่ตายก็ดีทำใดเลย
มันล่มตอนนั้นบักกล้องเห็นล่มเป็นตาย้านตัวมาแล้วบ่
อยู่นำกันหมดโอ้ยแม่นี่ก็ได้
แม่ละย้านมันตาย มันบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้มันเจ็บท้องไป นอนย่างวนโอ้
โอ้ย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 
เบิ่งเห็นบ่มันห่วงลูกขนาดเลยเพื่อ สู้ห่วงหลายนะคือหลาย เออ อย่าคือหลายเด้อ อีแป้ง โอ้
โอ้
หัดคอตายเลย หัดคอลูกแล้วบ่เพื่อกเอ้ย
โอ้ย แม่ว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิง
สงสัยผู้ชาย ตายห่างบ่มีไม่ยิงจากตัว ไม่ปะผู้ชายแน่นอน
ก็ว่าตัวเมีย
มันยังบ่ให้ใกล้ค่ะ เอาลุกลุกลุกอยากลุกเด้อ คล้องคออีก แป้ง เพื่อ เขามาตั้งตาใส่ เพื่อเอออีนางกินหญ้าไหมลูกไหมไหม กินหญ้าโอ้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  โอ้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  ยังลุกตัวลุกยังบ่ได้
โอ้ยแม่เป็นผู้ชาย
หาหันดี ตาอยากได้มียิงก็บ่ได้อยากได้เห็นแมวไหม
ก็ไปเอาอยู่หน้ามานะ
แดงนี่นะเลือดฮะ เลือดติดเนาะ
โอ้ยก็บ่ได้ใส่แว่นว่ะ เห็นแต่ลาง
เลือด
นี่เลยค่ะคลอดแล้วยังบ่ฮู้ตัวผู้ตัวแม่แบบชัดเจน ผู้ทำคลอดนะจ๊ะ
มันอยากโยนลูกนะ มันคงบ่ฮ้องเนาะ พายแก้วน่ะฮ้องว้าบ่ว้า
รำคาญเลยบักบ้านั่นน่ะ
จักแต่มันบ่ดื้อไปจักตัวนี้
โอ้ไปเอา
เอามาเทให้มันแหน่ไอ้
ไปเอาตั้งนานได้แค่นั้นเหรอลูก
ยามันเอาให้มันไปเอากินเลยโอ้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 
โอ้โอ้โอ้
เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบฮะเบิ่งเบิ่ง เหยียบลูกนั่นนะเอาเบิ่งนะ ก็จะเหยียบลูกเบิ่ง
จ้าแล้วเดี๋ยวมาพ้อกันตอนมันยืนแล้วเด้อจ้าให้แม่มันกินยาไปก่อน